ที่คุณวันนอร์บอกกับทางคุณโรมก่อนแล้ว แล้วก็บอกธีรชัยพันธุมาศด้วยว่าให้นั่งลงและถอนคำพูดซะว่าผมมีส่วนสมรู้ร่วมคิดด้วยเนี่ย
ของรัฐธรรมนูญนั้น
คือ
เห็นว่าควรจะ
เป็นตอนนี้ไวรัลมากทุกสำนักข่าวตัดออกมากันเต็มหน้าฟีดไปหมดไปดูอีกครั้งนึงค่ะ
ไม่รับ ข้อเสนอที่ว่าเป็นญัตติด่วนซึ่งเป็นอำนาจของสภาตามของประธานสภา ข้อกฎหมาย ของรัฐธรรมนูญนั้นเห็นว่าควรจะไม่รับ ข้อเสนอที่ว่าเป็นญัตติด่วนซึ่งเป็นอำนาจของสภาตามของประธานสภาตามที่อ้างโดยได้มีการหารือกันแล้วแล้วก็ที่ประชุมของวิปสามฝ่ายนั้นด้วยความเคารพว่าส่วนใหญ่ก็เห็นด้วย เพราะนั้นผมจึงขอวินิจฉัยว่าไม่รับญัตติด่วนที่เสนอด้วยวาจาของคุณรังสิมันต์โรมด้วยความเคารพจริงๆ
นั่นคือท่านประธานนั้นมี2กรณีเท่านั้นอันแรกคือท่านประธานไม่กล้าที่จะใช้อำนาจประธานสภาในการตัดสินในหลักการที่ถูกต้อง2คือท่านรู้เห็นเป็นใจกับกรณีจะทำให้เสียงข้างมากเนื่องจากเสียงข้างมากคือวุฒิสภา250บวกกับ188
ผมอยากให้คุณธีรชัยถอนคำว่าผมไปรู้เห็นเป็นใจผมไม่รู้เห็นเป็นใจจริงๆเพราะมีการเสนอกันแล้วครับ
ท่านฟังให้จบได้ไหมครับขออนุญาตด้วยความเคารพครับ
ไปขอให้ถอนประเด็นนี้ก่อนถ้าไม่จบผมไม่ให้พูดต่อไปแล้วครับไม่อนุญาตครับประเด็นนี้ผมไม่อนุญาตเพราะคุณกล่าวหาผมรุนแรงไม่ถอนประเด็นนี้ผมถือว่าผมเสียหายคนข้างนอกก็มองว่าประธานรู้เห็นเป็นใจนั่งลงครับ ไม่เดี๋ยวแล้วครับนั่งลงจะนั่งลงไหมจะนั่งลงไหมจะนั่งลงไหมคุณกล่าวหาคุณไม่ถอนไม่ได้ครับคำสั่งของประธานถือว่าเด็ดขาดครับ
นี่แหละค่ะไวรัลเต็มไปหมดทั้งโลกออนไลน์เลยร้อยทั้งร้อยตอนนี้มีนี่แหละค่ะจะนั่งลงไหมจะนั่งลงไหมคำสั่งของประธานถือว่าเป็นอันเด็ดขาดค่ะสำหรับธีรชัยพันธุมาศก้าวไกลนะคะวันนี้มีคนแสดงความยินดีกับคุณทักษิณมากน้อยแค่ไหนเรามาสอดส่องกันดูเศรษฐาทวีสินแน่นอนละค่ะโพสต์ Facebook การกลับมาบ้านเกิดเมืองนอนพร้อมกับหน้าพร้อมตาครอบครัวคุณเศรษฐาบอกว่าไม่มีความสุขไหนจะเทียบได้ยินดีกับครอบครัวชินวัตรและอดีตนายกทักษิณที่วันนี้ได้กลับคืนสู่ประเทศไทยแต่ยังขาดคุณยิ่งลักษณ์นะคุณเศรษฐาส่วนทางด้านแน่นอนคุณภูมิธรรมก็ยินดีมากแล้วก็ต้องเข้าไปในสภาสำหรับการ รวบรวมคะแนนให้กับเศรษฐาทวีสินนะคะสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจหลังจากออกจาก แก๊ง กวนจากของคุณทักษิณแล้วไปอยู่กับพลังประชารัฐแล้วกลับมาอีกสุริยะวันนี้ยิ้มแป้นเลยมาถึงดอนเมืองตั้งแต่6 โมงเช้าเข้ามา9 โมงกว่าแกมา6 โมงเช้ามารอรับบอกดีใจมากเห็นคนมารอรับคุณทักษิณมากขนาดนี้ปลื้มใจมากหลังจากรับท่านทักษิณเสร็จจะกลับไปที่สภามั่นใจว่าเศรษฐาเป็นนายกคนที่ 30 แน่นอนหมอทศพรเสรีรักษ์สสแพร่เพื่อไทยโพสต์ Facebook ว่าวันนี้ไม่ได้ไปรับท่านทักษิณมาวันนี้ประชุมสภาและโพสต์ภาพตัวเองวาดรูปคุณทักษิณหวังจะมอบให้กับคุณทักษิณหลังกลับเมืองไทยค่ะ แล้วก็ที่บ้านพักของขวัญชัยสารคำหรือขวัญชัยไพรพนาอดีตแกนนำคนเสื้อแดงที่บ้านหนองลีหูสามพร้าวอำเภอเมืองอุดรธานีเช้านี้ขวัญชัยทานอาหารจ้องหน้าจอทีวีดูรายงานสดบรรยากาศเดินทางกลับบ้านของคุณทักษิณเจ้าตัวไปไม่ได้เพราะปัญหาสุขภาพโดยเฉพาะถึงนาทีที่คุณทักษิณเดินออกมาขวัญชัยกับเมียคืออาภรณ์ถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่น้ำตาไหลปรบมือแสดงความยินดีต่อหน้าจอทีวีที่ทักษิณได้กลับเมืองไทยแล้ว ขวัญชัยบอกว่าตื่นเต้นตื้นตันใจไม่คิดว่าจะมีวันนี้เมื่อคืนนอนไม่หลับทั้งคืนเช้าวันนี้ตื่นมานั่งดูถ่ายทอดสดแต่เช้ารักคุณทักษิณเหมือนพี่ชาย17 ปีที่รอคอยมาถึงแล้วหวังว่าทางเรือนจำคงจะเยี่ยมหวังว่าเมื่อออกจากเรือนจำคงจะไปเยี่ยมพี่น้องอุดรธานีบ้างหรือเราจะพาคนเสื้อแดงไปเยี่ยมที่เรือนจำด้วยขวัญชัยไพรพนานะคะสามารถแก้วมีชัยกล่าวแสดงความยินดีต้อนรับกลับมาตุภูมิสามารถแก้วมีชัยบอกว่ารัฐธรรมนูญมาตรา 39 ให้สิทธิ์ผู้มีสัญชาติไทยกลับเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยไม่ต้องขออนุญาตใครวันนี้ยินดีต้อนรับท่านอดีตนายกทักษิณกลับมาตุภูมิลงเครื่องแล้วเข้าสู่กระบวนการต่างๆตามกฎหมายหวังว่าทุกอย่างคงราบรื่นได้นายกคนใหม่มีรัฐบาลชุดใหม่บริหารบ้านเมืองให้ก้าวหน้าชาวประชาทุกสีทุกกลุ่มยุติความบาดหมางขัดแย้งอยู่ดีกินดีมีความสุขทั่วหน้า ส่วนทางด้านของคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติอดีตสสพัทลุงอดีตประชาธิปัตย์ปัจจุบันอยู่พลังประชารัฐพูดถึงการที่คุณทักษิณกลับประเทศแล้วมีคนบอกว่าแค่ติดคุกไม่กี่วันหรอกแล้วก็ขออภัยโทษคุณนิพิฏฐ์บอกว่าเรื่องนี้ไม่ง่ายอย่างนั้นและเป็นไปได้ยากถึงแม้คุณทักษิณจะเข้าอยู่ในกลุ่มเปราะบางคือเกิน70แล้วก็ตามแต่มีคดีที่เหลือมันมีโทษการขออภัยโทษของคดีทุจริตการเมืองซึ่งนักการเมืองที่ติดคดีเดียวกับคุณทักษิณมีเกือบ60คน บางคนหลบหนีบางคนติดคุกคุณทักษิณต้องโทษในบ้านหรือเซฟเฮาส์ไม่ได้เลย คุณทักษิณต้องโทษถูกคุมขังในเรือนจำที่เดียวเท่านั้น ที่เดียวเท่านั้น เพราะว่ามันมีตัวอย่างก่อนหน้านี้แล้วนี่มันเป็นคดีทุจริตคอร์รัปชัน จะขออภัยโทษไม่ได้ จะขอไปอยู่ ในบ้านไม่ได้ คือมันมีคดีที่ถูกพิพากษาแล้วเขาก็มีคนติดคุกมาแล้วเพราะฉะนั้นคุณทักษิณต้องติดคุกก็แดน7ไป นะแดน7ไปแล้วก็คุณชูชาติศรีแสงค่ะนักกฎหมายใหญ่ท่านบอกว่ากรณีคุณทักษิณเนี่ย กรณีคุณทักษิณเมื่อตอนคุณทักษิณถูกยึดอำนาจ 18 กันยายน 49 ตอนประชุม UN ที่อเมริกา ต้นปี 51 สมัยรัฐบาลสมัครสุนทรเวชคุณทักษิณกลับมาบ้านแล้วครั้งหนึ่ง ถูกดำเนินคดีเรื่องที่ดินรัชดาภิเษก ตอนนั้นคุณทักษิณขออนุญาตศาลไปร่วมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่จีน มีการแข่งขันระหว่าง 8-24 สิงหาปี 51 แล้วหนีคดีตลอดไป ไม่ใช่กลับมาไทยในรอบ 17 ปี แต่เป็นการกลับไทยในรอบ 15 ปี คือเคยกลับมากราบแผ่นดินแล้วเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าในรอบ 15 ปีคุณสมชายแสวงการบอกว่าเสียของ ก็ถามคุณสมชาย ในกลุ่มไลน์ว่าพี่หมายความว่าอย่างไรแกบอกว่าก็เสียของหมายความอย่างนี้ก็คือเสียของนะคะคุณทักษิณกลับบ้านได้เพราะอะไรอัสดางยมนาถบอกว่าคุณทักษิณกลับบ้านได้เนี่ยเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเสียทีต้องยอมรับว่าการกลับบ้านคราวนี้เพราะก้าวที่กลาง ต้องยอมว่าทักษิณเป็นคนไม่ยอมแพ้ความไม่ยอมแพ้ทำให้เขาได้สมความปรารถนา คนจำนวนมากไม่สามารถไว้วางใจการกลับมาของทักษิณได้ คนจำนวนมากไม่สามารถไว้วางใจเพื่อไทยได้ ทางออกประเทศไทยนาทีนี้ต้องเป็นแบบนี้แบบที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำรัฐบาลและมีขั้วรัฐบาลจากขั้วรัฐบาลเก่าร่วมรัฐบาลด้วย ยอมรับกันตรงๆเถอะว่าถ้าเปรียบไปแล้วเนี่ยเล่าปี่มีความจำเป็นต้องจับมือกับซุนกวนทั้งที่ความจริงเป็นศัตรูกันมาตลอดและต้องร่วมมือกันกับรับมือโจโฉ ยอมรับกันตรงๆว่าความสงบสุขไม่เกิดขึ้นในสังคมไทยในเร็ววันและนี่คือทางออกที่ดีที่สุดทักษิณต้องขอบคุณก้าวไกลที่ทำให้ทักษิณสมหวังเพราะก้าวไกลแท้ๆทักษิณถึงกลับมาบ้านและติดคุกได้ ดร.ธนกฤษ วรธนชากุลอัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการสูงสุดเป็นอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญหลากหลายสถาบันก็บอกว่าคดีของคุณทักษิณตอนนี้มีทั้งหมด3คดีคือคดีทุจริตปล่อยกู้ Exim Bank เป็นคดีหมายเลขแดงอันนี้จำคุก3ปี คดีหวยบนดินนะคะอันนี้2ปีคดีแก้สัมปทานเอื้อประโยชน์ให้ชินคอร์ปอันนี้5ปีเนื่องจากคดีหวยบนดินไม่ได้มีการนับโทษจอกต่อจาก Exim Bank คดี Exim Bank กับคดีหวยบนดินจึงจะนับโทษซ้อนกันตามมาตรา 22 ศาลจะออกหมายจำคุกถึงที่สุดคือหมายแดงให้เริ่มนับโทษจำคุกในคดี Exim Bank และหวยบนดินตั้งแต่ 22 สิงหาคม 66 เป็นต้นไป 2 คดี ส่วนคดีชินคอร์ปศาลจะออกหมายจำคุกคดีถึงที่สุดหรือหมายแดงให้เริ่มนับโทษจำคุกหลังจากรับโทษ Exim Bank กับหวยบนดินเสร็จแล้ว 2 คดีแรกเสร็จแล้วไปคดีที่ 3 รวม 3 คดี 8 ปี คือคดีที่1คดีที่2 3 ปีและไปบวกอีก5ปี ก็เป็น8ปีนับออกมาแล้วจำคุกเป็นเวลา8ปีอันนี้อาจารย์ทางด้านนักกฎหมาย ได้มีการนับคดีให้2คดีแรกไปก่อน
ค่ะ
บวกกันไปก่อนและไปบวกกันอีกทีหนึ่ง5ปีอันสุดท้ายรวมแล้วเป็น8ปี เป็น8ปีคุณทักษิณจำคุกเนี่ยนะคะคือนอมินีถือหุ้นชินกอบ5หวยบันดิน2เอ็กซิมแบงค์3ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้ววันนี้คนที่คนไปจับตามองมากที่สุดเพราะไปศาลเดียวกันวันเดียวกันอย่างไม่น่าเชื่อเลยเขาต้องให้คุณสุเทพเข้าประตูหนึ่งคุณทักษิณเข้าอีกประตูหนึ่งคนละประตูกัน
อีกประตูหนึ่ง อืม